อ่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว ยูทูบ หมดสุขุสุขคนครับอยู่กับช่องนายรถไฟฟอร์ดเช่นเคย มาครับมันนี่พามาเมือง หนังงานไถโอ้ย ยอดขนาดยวดไปไงยวด อือหือ ศาสตร์เป็นศาสตร์เหมือนเดิมครับ พามาเมืองหนังงานไถช่วงเย็นๆครับขนาดนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับผม ตะวันคอยแล้วพี่น้องนะครับ แดดอ่อนอากาศเย็นๆครับ กับงานไถ ดินอ่า ทรายนะครับผมดินทรายออกเตรียมตมแน่จังน้อยนะครับออกดำๆนะครับพี่น้อง เนี่ยที่นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ด ไร่ถึงแปดนะครับ มีสามงานนะครับเจ้านี่ เอ้ยไปเราไปแล้ว อืมเสียงไหมพี่น้องเอ๋ย นำมาท่านดักพี่น้อง มันเป็นมันครับ เอ้ ใส่เราจะเก็บฟังนี่มันแล้วเลยนะครับผมมาไง นี่ถอยมาดึงกับพี่น้อง ไอ้ อ่ะก็อย่าลืมนะครับขอไปกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับชื่อเพจนายรถไถฟอร์ด เหมือนกันนะครับผมฝากพี่น้องขอไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะ เออ นี่อืดแน่ครับ แต่ว่าใช่ปัญหาพี่น้อง ไปแล้ว นี่ อันนี้ก็เก็บรอบ สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นไถเอ่อไถลบห้องครับพอมีห้องอยู่กลาง ลบนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าลบห้องอยู่สองห้องนะครับเราเปิดห้องกลางอยู่ห้องหนึ่งนะครับผม หน้าสุดท้ายไปซ่าๆครับไปแห้งเดี๋ยวขี่ไถสาดออกห่างกันแท้หลายนะพี่น้อง นี่นะครับขนาดว่า ไปคอยนี่พี่น้อง อืม ไปคอยยังออกมาหลายอยู่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราวนกลับมาก่อนครับเดี๋ยวจะถ่ายมึงอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องไปปาดหัวงานทางคุณหลายรอบพี่น้อง อ่ะโอเคครับ นะพี่น้องออกมาแล้วนะครับหลังจากว่างหันใส่เวลาในการปาดหัวงานอยู่ ตรงนั้นก็จะประมาณสี่นาทีอยู่นะครับ ใส่เวลาโดนเติมนะพี่น้องนะครับผมก็เลย ต้องหยุดคลิปไว้ให้ พี่น้องถามมึงนะครับ ต้องต้องหยุดคลิปไว้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผม อ่ะตอนนี้กำลังแต่ง ความตรงนะครับ นี่ ตอนนี้เรากำลัง แต่ผมคาดการณ์นะครับเราจะไถจุดที่เป็นขอบสาให้มันเสมอครับ ปากสานะครับผมเพื่อยามไถ อ่าฟัง ทางนี้ก็ จะได้ง่ายนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องถ้าชมครับว่าเราจะเฮ็ดแบบใด นะพี่น้องนะครับผมเป็นเทคนิคของปรมาจารย์นะครับถ้าแม่นผมโอ้ย ไถฟังนี่ ถอยยาวพูนไปเอาวันเราไถพุ่นนะพี่น้องนะครับอันนี้เราให้มันปาดให้มันซ้ำกันนะครับผมจังบ่ได้ถอยไกล อ่ะรอชมครับพี่น้อง ลมดีขนาดพี่น้องเลย อ่ะเดี๋ยวรอจะเข้านะครับ เอามาไถกบทองฟังนี่ต่อครับ เก็บฟังนี่ให้มันเหลือหน่อยนะครับเดี๋ยวใส่กลางเข้าใส่จังเก็บเอาที่หลังนะพี่น้อง นะครับผมจะชมไปเรื่อยๆครับ บรรยายขาดตกบกพร่องจุดใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม ตัวแรงครับฟอร์ดหกสี่ศูนย์นะครับผม standard จากสติ๊กเกอร์แบบนี้แล้วพี่น้องนะครับตัวรถสีฟ้าบางคนสีขาวแต่ว่า อันนี้เฮ็ดแบบคันนิ้วนะครับสี ฟ้าเหมือนกันนะครับผม อืม หางก็อยากอืดแน่ครับพี่น้อง ว่าสมองกลนี่ อยากซ่านะครับผมอืม อ่ะรอแป๊บหนึ่งครับโซเฟอร์ต่อยาย <laughs> อ่า จดจัดต่อครับ กระติกน้ำเด้อพ่อใหญ่กระติกน้ำ <laughs> อ้าว อืม มันขนาดพี่น้อง พ่นแล้วโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห ดูการศาสตร์ครับ ไถศาสตร์ไก่พี่น้องเลย ลึกพร้อมเด้นี่นะครับ ทั้งเหี่ยวทั้งหวายเลยเอ้ยขาดกระเจยกระจายเลย นะครับ อ่ะ เราละวนกลับนะครับบัดนี้ อ่ะมาแล้วพี่น้อง โอ้โหเสียงพี่น้อง เร้าใจขนาด เอ้ยคนเก่า คนหยอกแยกๆ อือหือ อืม โอ้ย สาดเป็นสาดพี่น้อง อือหือ ซูมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ยางกะสิบ่ทัน ฟังแต่เสียงเอารถพี่น้อง แรงขนาดไหน อืม มาแล้วพี่น้อง โอ้โห อือหือพี่น้องโอ้ย แตกดีขนาด ไล่สองร้อยนี่พี่น้องไล่สองร้อย นะครับใครได้ใครอยากไทยกะติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไทยถือคักพี่น้องรถไง นะครับผม อืม ใบไอ้ใบพานกบ หญ้าดีคักพี่น้องเอ้ย นะครับ ดินกระซุ่มได้การอยู่พี่น้อง ได้ไถง่ายนะครับผม อ่า อัดคันแท้ให้เจ้าของนานะครับ เพราะว่าเราว่าสิสาปลานะพี่น้อง คันแท้คู่สามัน มันกิ่วโพดนะครับ คันเอาบักจกป้านก็สิใช้เวลาโดนนะครับผม ก็เลย ว่าอยู่ให้จักบาทแหน่ว่าซั่นนะครับ จัดไปครับ ส่ำนี้จิบใจครับพี่น้อง นี่ นะครับ เล็กๆน้อยๆก็เสริมให้ครับ อืม อ่า เราปั่นจะเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวจะจวดให้มึงอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะ มาแล้วพี่น้อง เอ้ย ออกตัวมาอย่างโหด โอ้ หกหกสี่ศูนย์นี่มันแรงจริงๆ ฮ่าฮ่า เอ้ย บรรยากาศ ตะเวนตกแล้วพี่น้อง บ่เห็นอีเกิงว่ะ เห็นนั่นพี่น้อง อ่ะฮะ อันนี้ไถอยู่ติดบ้านน้องตาดครับ ติดบ้านน้องตาดนะพี่น้อง นะครับ เอ้ย เหยียบไปไง เอ้ย โอ้โห สาดเป็นสาดพี่น้องเอ้ย นำมาท่านดอกพี่น้อง นั่งเอารถนะฮะ อุ้ยไงบ่เห็นเลย อ่ะย้ายมาฟังนี่ครับบาน โอ้โหพ่นควัน ควันออกแน่ห้ามๆนะครับ ออกอ้อยๆจักหน่อย จังแรงนะพี่น้อง เอ้ย สาดเป็นสาดครับ อือหือ มีคำอื่นบ่ครับพี่น้องครับ มีคำอื่นก็ บอกผมนำแหน่เด้อครับเด้อ นะครับถ้าพี่น้องบ่มักคำเหมือนสาดครับสาดถ้าฟังดูโพด <laughs> นะครับ สำหรับผมก็ ไว้ถือใจครับพี่น้องคันสาดแบบนี้ มันว่ามันถือว่ารถแห้งนะครับ เอาแห้งมาแห้งพี่น้องมึงเอา ห้อยขี่ไถอ่ะเห็นบ่นี่ ไกลขนาดไหนเอานี่ เอ้ย ได้การ มาแล้วฟังคุณเอ้ยออกตัวมาอย่างแรงนะครับกับฟอร์ดหกสี่ศูนย์ นะครับผมหมายเลขประจำตัวของเขานะครับ ตามนั้นล่ะพี่น้องนั่นละหกหกสี่ศูนย์นั่นละ ฮ่าฮ่า อือหือ วิ่งตามไม่ทันหรอกครับไกลขนาดนั้น อืม เห็นว่าพี่น้องเห็นนะเราไถไว้เราจังไม่ได้เรียน เขาไปไกลนะครับ ไป แล้วก็ถอยมา เฮ้ยวางหันถ่ายมาเห็นขออภัยครับ <laughs> ข้ามึงเต้นนกเต้กาพี่น้องเลย อากาศดีดีครับ อ่ะมาแล้วพี่น้อง เอ้ยมาแบบใบมีดตั้มๆครับ ในการ โอ้โห รถอะไรมันแรงขนาดนี้ เอ้ย ดูขี้ไถครับพี่น้อง โอ้โห ศาสตร์เป็นศาสตร์เอ้ยโอ้ย มันขนาดครับ แต่คนขับหรือเมื่อยเหรอพี่น้อง <laughs> ขับรถอยู่เหมือนมือ อ่ะ คลิปนี้กับพอสมควรแล้วนะครับก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม กับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ